นับหนึ่งนับสองนับสามอยากเข้าไปถามเด็กๆชื่ออะไร นับสี่นับห้านับหกไม่พูดโกหกเด็กๆทำได้ นับเจ็ดนับแปดนับเก้าเรามาเล่าเรื่องราวด้วยกันดีไหม นับสิบกระซิบบอกไป นับสิบกระซิบบอกไป คุณครูจะบอกให้ ให้เด็กๆปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ ปรบมือสองครั้ง ตบตักหนึ่งครั้ง ตบไหล่หนึ่งครั้ง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูพี่ทรายก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับงานบ้านมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เด็กๆคะ อุปกรณ์ของคุณครูพี่ทรายนะคะ ก็จะมีปลาจิ้งจั้งค่ะ มีมะม่วงค่ะเด็กๆ แล้วก็มีเครื่องแกงส้มนะคะ อ่า ต่อไปก็คือขนมค่ะเด็กๆ ขนมของคุณครูมีสีอะไรคะ สีฟ้าใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วต่อไปก็คือปลาทูนะคะ อ่า และมีอะไรอีกคะเด็กๆ อ่า ก็มีไข่นะคะเด็กๆ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวของคุณครูมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวเก่งมากเลยค่ะ และอุปกรณ์ที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรม เก็บของใส่ตู้เย็นค่ะ เรียงไข่ในตู้เย็น และเรียงมะนาวในตู้เย็นค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมเก็บของในตู้เย็นเรามาดูกันนะคะว่ามีสิ่งของทั้งหมดกี่ชิ้น เด็กๆนับพร้อมคุณครูนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สิ่งของของเรามีทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆ ห้าชิ้นใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
จ้ะ
เด็กๆ คะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆบอกสิ่งของที่มีจำนวนเท่ากันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ตัวอย่างเช่นคุณครูมีมะม่วงสองลูกนะคะ เด็กๆคิดว่า มะม่วงสองลูกจะเท่ากับขนมจำนวนกี่ชิ้นคะ กี่ชิ้นเอ่ย อ่า เก่งมากเลยค่ะ มะม่วงสองลูกนะคะ ก็จะเท่ากับจำนวนขนมทั้งหมดสองชิ้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วถ้าคุณครูมีมะนาวจำนวนสามลูก เด็กๆคิดว่า มะนาวสามลูกจะเท่ากับขนมจำนวนกี่ชิ้นคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มะนาวสามลูกนะคะ ก็จะเท่ากับขนมจำนวนสามชิ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับสิ่งของ เพื่อนำไปใส่ตู้เย็นดูว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เด็กๆมานับพร้อมคุณครูเลยนะคะ นับ หนึ่ง เก็บไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ นับ สอง สาม สี่ และ ห้า สิ่งของที่คุณครูนำมาใส่ไว้ในตู้เย็นมีทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆ ห้าชิ้นใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเรียงไข่ใส่ตู้เย็นค่ะเด็กๆ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะ ว่าคุณครูมีไข่จำนวนทั้งหมดกี่ฟอง นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูมีไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะเด็กๆ ห้าฟองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆบอกจำนวนมากกว่าน้อยกว่านะคะ โดยคุณครูจะวางไข่ไว้ฝั่งหนึ่งจำนวนหนึ่งฟอง และอีกฝั่งหนึ่งคุณครูจะวางไข่ไว้จำนวนสองฟอง เด็กๆคิดว่าไข่จำนวนหนึ่งฟองจะมีจำนวนมากกว่าไข่จำนวนสองฟอง หรือน้อยกว่าไข่จำนวนสองฟองคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะเด็กๆ อ่า น้อยกว่าใช่ไหมคะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ จะมีจำนวนน้อยกว่าไข่สองฟองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วถ้าคุณครูวางไข่จำนวนสองฟองไว้ฝั่งหนึ่ง และอีกฝั่งหนึ่งคุณครูวางไข่จำนวนสามฟอง เด็กๆคิดว่าไข่จำนวนสองฟองจะมีจำนวนน้อยกว่าหรือมากกว่าไข่จำนวนสามฟองคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไข่จำนวนสองฟองนะคะ จะมีจำนวนน้อยกว่าไข่จำนวนสามฟองนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูเรียงไข่ในตู้เย็น แล้วเด็กๆก็ช่วยคุณครูนับไข่ด้วยนะคะ เรามานับไข่พร้อมกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูนำไข่มาเรียงไว้ในตู้เย็นจำนวนทั้งหมดกี่ฟองคะ ห้าฟองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเรียงมะนาวในตู้เย็นค่ะเด็กๆ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะว่ามีมะนาวทั้งหมดกี่ลูกค่ะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูมีมะนาวทั้งหมดกี่ลูกคะเด็กๆ ห้าลูกเก่งมากเลยค่ะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆช่วยคุณครูเรียงมะนาวในตู้เย็นนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว เก่งมากเลยค่ะ เราไปเรียงมะนาวกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆช่วยคุณครูนับมะนาวเพื่อนำไปวางเรียงไว้ในตู้เย็นนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูนำมะนาวมาเรียงไว้ในตู้เย็นจำนวนกี่ลูกคะ ห้าลูกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือ เก็บของใส่ตู้เย็น กิจกรรมที่สอง เรียงไข่ในตู้เย็น และกิจกรรมที่สาม เรียงมะนาวในตู้เย็นใช่ไหมคะ เด็กๆสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆดูวิดีโอของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆทำในวิดีโอเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทำในแผ่นพับด้วยนะคะ เพราะในแผ่นพับนะคะจะมีใบงานให้เด็กๆได้ทำ มีทั้งหมดกี่ข้อคะเด็กๆ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ เด็กๆทำใบงานในแผ่นพับเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นผู้ประเมินการทำใบงานของเด็กๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปนะคะเด็กๆ ขอบคุณค่ะ